กรรมบันดาลตอนโชคดีที่ได้พบพระศาสนา การทำร้ายสัตว์ฆ่าสัตว์แม้ว่าจะเป็นสัตว์เล็กๆอย่างมดและยุงก็เป็นบาปเพราะชีวิตไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็เป็นหนึ่งชีวิตถ้าเท่ากันเขาก็รู้จักเจ็บรู้จักปวด รู้จักกลัวตายและต้องการสู้ทุกวิถีทางเพื่อให้รอดพ้นจากความตายเช่นเดียวกับคนเหมือนกัน อย่าไปคิดว่าเขาไม่มีชีวิตไม่เจ็บไม่มีเลือดเนื้อแบบคน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎแห่งกรรมที่มักเกิดขึ้นทันตาเห็น โดยไม่เลือกปฏิบัติอย่าคิดว่าการฆ่าสัตว์เล็กๆไม่เป็นบาปไม่มีผลนั่นใด ดังนั้นคนเราซึ่งเป็นสัตว์อันประเสริฐเหนือกว่าสัตว์เดรัจฉานจงอย่าได้ข่มเหงรังแกเข็นฆ่าสัตว์ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ที่ไม่มีทางสู้มนุษย์ได้ เจ้าของเรื่องนี้คือคุณธงชัยอดีตคือพนักงานแบงก์ปัจจุบันลาออกจากงานก่อนเกษียณอายุเพื่อมารักษาตัวเนื่องจากป่วยด้วยโรคมะเร็งโพรงจมูกคุณธงชัยเล่าว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งโพรงจมูกมานานหลายปี หมดเงินหมดทองไปมากมายแล้วก็ต้องเจ็บปวดจากการฉายแสงมานับ20 ครั้ง เคมีบำบัด8 ครั้งหลังฉายแสงก็มีอาการหายใจไม่ออกคัดจมูก เป็นปัญหามาจากการฉายแสงการฉายแสงก็คล้ายๆกับการสาดน้ำเราต้องการให้แสงโดนเนื้อร้ายแต่ก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงเนื้อดีได้ เนื้อเยื่อรอบๆในโพรงจมูกก็เลยได้รับผลจากการฉายแสงไปด้วย นอกจากปัญหาเรื่องหายใจไม่ออกแล้วยังมีเรื่องท่อน้ำตาอุดตัน ตอนฉายแสงที่โพรงจมูกด้านซ้ายแต่เริ่มมีอาการท่อน้ำตาอุดตันที่ตาข้างขวาน้ำตาไหลพราก เวลาอ่านหนังสือหรือเพ่งสายตาน้ำตาจะไหลมากหลังจากนั้น6 เดือนเริ่มมีอาการอย่างเดียวกันกับตาข้างซ้ายทำให้ตอนนี้มีปัญหาในการอ่านหรือเวลาขับรถจะมองไม่เห็นทางรู้สึกรำคาญมาก ไปหาหมอตาหมอตาบอกว่ามีวิธีเดียวคือการผ่าตัดเพราะลองขยายท่อน้ำตาแล้วน้ำตาไม่ลงทั้งข้างบนและข้างล่าง ส่วนหมอจมูกเขียนไว้ในแฟ้มผู้ป่วยว่าในจมูกมีปัญหาเรื่องเลือดออกง่ายทำให้หมอตาไม่อยากผ่าให้ตอนนี้มีปัญหาการมองมากขณะนี้หมอตาช่วยเหลือด้วยการหยอดน้ำตาเทียม แต่ไม่ได้ผลอาการยังเหมือนเดิมหมอที่รักษาโรคมะเร็งบอกว่านี่คือผลข้างเคียงจากการรักษาโรคมะเร็ง ผลจากการเจ็บป่วยทำให้เขารู้สึกว่าภายในร่างกายไม่ปกติเหมือนข้างในร้อนอยู่ตลอดและน้ำลายแห้งมาก ไม่มีน้ำลายรู้สึกขมในคอพูดมากไม่ได้ปากจะติดอ้าไม่ออก จากผิวมันกลายเป็นผิวแห้งและจะเป็นมากโดยเฉพาะที่ใบหน้าและฝ่ามือได้รับความทุกข์ทรมานมาตลอด สาเหตุที่มีอาการทุกข์ทรมานเช่นนี้เขาเล่าว่าจากการเข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเจริญสติปัฏฐานสี่ก็ได้นิมิตเห็นมดยุงปลวกพากันเดินผ่านหน้ายัวเยี้ยไปหมด หลังแผ่เมตตาขออโหสิกรรมแล้วก็ระลึกได้ว่าเมื่อก่อนเขาเคยฆ่ามดยุงปลวกมานับไม่ถ้วน โดยเฉพาะมดเขาเห็นเป็นไม่ได้เพราะเคยถูกมดคันไฟกัดถูกยุงกัดจนเป็นแผลตามตัวจึงผูกเวรสร้างกรรมเห็นมดกับยุงที่ไหนไม่ได้จะต้องคว้าดีดีทียาฉีดยุงมาฉีดพ่นใส่มันทันที หรือไม่ก็ใช้น้ำร้อนเดือดเดือดเทใส่รังมดที่อยู่ในรูให้มันตายไม่มีเหลือ นอกจากนั้นแล้วก็คือหนูเขาเห็นเป็นไม่ได้ทั้งเกลียดทั้งกลัว จะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้วิธีการคิดกำจัดหนูนอกจากการใช้กับดักให้ตายทันทีแล้วก็คือการใช้กาวดักหนูใส่ลงไปในจาน เมื่อหนูวิ่งมาติดกาวก็พยายามดิ้นรนสุดชีวิตเพื่อหลุดพ้นไปจากกาวที่เหนียวหนืด ยิ่งดิ้นเพื่อให้ตัวหลุดหนังที่ห่อหุ้มตัวหนูกลับถลอกหลุดออกจากตัวหนูแทน ทำให้มันได้รับความเจ็บปวดดิ้นสุดชีวิตยิ่งดิ้นรนหนังก็เลิกเปิดอ้าออกมาจากตัวมากเท่าไรก็ยิ่งตายด้วยความทุกข์ทรมานมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ทั้งที่เขาก็อยู่ของเขาดีๆไม่ไปสร้างความเดือดร้อนทุกข์เข็ญให้ใครเลยแต่ทำไมจึงจับจ้องแต่จะข่มเหงรังแกเข็นฆ่า ทั้งที่เขาก็ไม่มีทางต่อสู้แม้แต่จะพูดเรียกร้องขอชีวิต ดังนั้นเขาจึงต้องตามล้างตามผลาญจองเวรจองกรรมทวงหนี้กรรมให้ต้องชดใช้ ให้ต้องรับผิดชอบและสำนึกถึงบาปกรรมที่ทำกับพวกเขาให้รู้จักบาปบุญคุณโทษกฎแห่งกรรมจนได้ ไม่ว่าจะหลบลี้หนีไปไหนเขาก็จะต้องตามไปทวงคืนจนได้ พร้อมด้วยดอกเบี้ยกรรม ทุกวันนี้คุณธงชัยรู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่เคยฉีดพ่นสารพิษใส่มดใส่ยุงเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำได้ส่งผลมาสนองเขาทำให้ต้องป่วยด้วยโรคร้ายที่รักษาไม่หาย และต้องมีชีวิตแบบทุกข์ทรมานรอวันตายทุกครั้งที่เจ็บปวดจากการฉายแสงเจ็บปวดจากอาการของโรคมะเร็ง ทำให้เขานึกถึงคำพูดตัวเอง โอ้ยจะมาห้ามผมทำไมไอ้มดไอ้ยุงบ้าพวกนี้มันต้องฉีดยาให้ตายให้หมดไม่ฆ่ามันมันก็มากัดเรา คำพูดของเขาที่เคยโวยวายใส่พี่สาวที่ชอบห้ามไม่ให้เขาฆ่ามดฆ่ายุงเขาจะหงุดหงิดทุกครั้งและก็ไม่เชื่อที่จะทำตามพี่สาวก็จะเตือนว่า ต่างคนต่างอยู่ดีกว่ามดยุงมันก็มีชีวิตไปฆ่ามันให้บาปทำไม โธ่บาปเบิบอะไรสัตว์เล็กๆพวกนี้ฆ่าเป็นล้านตัวก็ไม่บาปหรอกพี่ เขาจะเถียงทุกครั้งจนพี่สาวเบื่อจะพูดได้แต่ส่ายหน้าเดินเลี่ยงไป เขาฉีดเสร็จเดินออกจากห้องไปเจอพี่สาวซึ่งกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่พี่สาวพูดขึ้นลอยๆว่า สัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่มันก็หนึ่งชีวิตไปฆ่าเขามันบาปนะแก เขาส่ายหน้าไม่เชื่อในความคิดคร่ำครึไร้สาระของพี่สาวจึงเดินหนีออกจากบ้านไป และตอนหลังเขาก็เลยไม่ฉีดยาฆ่ายุงหรือมดให้พี่สาวเห็นเพราะขี้เกียจฟังเสียงบ่นว่าแต่มักจะฉีดตอนที่พี่สาวไม่อยู่บ้าน ซึ่งการฉีดแต่ละครั้งเขาจะฉีดรอบๆห้องตามซอกตามมุม และตามรังที่มีมดอยู่โดยที่เขาเองก็พยายามกลั้นลมหายใจแล้วรีบฉีดยาฆ่าโดยเร็ว หลังจากฉีดสารเคมีเสร็จเขาก็จะปิดห้องทิ้งไว้ให้อากาศมันเหม็นเพื่อจะได้ฆ่ายุงไปด้วยในตัว การฉีดยาฆ่ามดฆ่ายุงที่เขาทำเป็นประจำและคิดว่าตัวเองกลั้นลมหายใจดีแล้วไม่ได้สูดเข้าไป แต่การฉีดยาบ่อยๆก็ทำให้พิษจากสารเคมีสะสมเข้าไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวเพราะถึงเขาจะกลั้นลมหายใจแต่มันก็มีบางส่วนที่เขาสูดดมหายใจเข้าไปด้วยเมื่อสะสมมากขึ้นมากขึ้นก็ทำให้เขาเกิดเจ็บป่วย แรกเริ่มมีอาการคล้ายคนเป็นหวัดคัดจมูกปวดบริเวณโพรงจมูกหายใจไม่สะดวกเวลานอนเป็นหวัดเรื้อรังมีน้ำมูกปนเลือด และเขาก็คิดว่าเป็นแค่หวัดจึงหาซื้อยามากินแต่อาการก็ไม่ดีขึ้น จำเป็นต้องไปโรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าเขาเป็นภูมิแพ้รักษาอยู่ 2-3 เดือนก็จะหายแต่เขารักษาอยู่7 เดือนอาการก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งเดือนที่8เขามีลิ่มเลือดออกมาจากคอมีเสมหะมากจะต้องบ้วนเสมหะทุก 5-10 นาที คุณหมอจึงถามเขาว่าเสมหะมีสีอะไร เขาบอกคุณหมอไปว่าเสมหะเป็นสีเขียวบางครั้งมีลิ่มเลือดปนมาด้วย คุณหมอจึงเอาเสมหะไปตรวจก็พบว่ามีเชื้อซึ่งคุณหมอที่ตรวจรักษาก็ไม่ค่อยแน่ใจ จึงแนะนำให้เขาไปรักษาต่อกับหมอหูคอจมูกเพื่อให้คุณหมอส่องกล้องตรวจดูภายในโพรงจมูก ในที่สุดก็พบก้อนเนื้อยาวประมาณ5 เซนติเมตรคุณหมอจึงขอตัดชิ้นเนื้อเพื่อไปตรวจดูว่ามีชิ้นเนื้อเป็นเนื้อร้ายหรือไม่ แล้วนัดให้มาฟังผลในวันรุ่งขึ้นเขามาตามนัดของคุณหมอ แล้วก็ได้รับข่าวร้ายว่าเขาเป็นมะเร็งที่โพรงจมูกในระยะเริ่มต้นมีก้อนเนื้อยาวประมาณ5 เซนติเมตรอยู่ในโพรงจมูก ซึ่งเป็นจุดที่ยากแก่การมองเห็นเขาตกใจมากช่วงแรกนั้นทำใจไม่ได้เอาแต่ร้องไห้ทุกวันเพราะคิดถึงแต่ความตาย และก็นึกแต่ว่าทำไมต้องมาเกิดขึ้นกับตัวเราเพราะรู้ว่ามะเร็งเป็นโรคที่รักษาหายขาดได้ยากมาก ตอนนั้นเขาแทบบ้าแต่ยังดีว่ามีพี่สาวคอยให้กำลังใจคอยปลอบใจให้เขาต่อสู้ หลังจากร้องไห้มาได้7 วันติดต่อกันเขาก็ตั้งสติได้กลับไปหาคุณหมออีกครั้ง และตั้งแต่นั้นก็ได้ปฏิบัติตามคุณหมอบอกทุกอย่างหมอแนะนำเขาไปฉายแสงที่โรงพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่งซึ่งเผอิญเขามีญาติเป็นหมออยู่ในโรงพยาบาลแห่งนั้น จึงได้ติดต่อคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านมะเร็งวิทยามารักษาให้ ซึ่งคุณหมอที่ต้องรักษาเขานั้นมีอยู่2 ท่าน คือคุณหมอรังสีวิทยาที่แนะนำให้รักษาโดยการฉายแสง และคุณหมอที่ดูแลเรื่องการให้คีโมทั้งหมดโดยต้องรักษาควบคู่กัน ระหว่างการรักษาอาการย่ำแย่ทานอะไรไม่ได้เลยถึงขนาดต้องเจาะเพื่อให้อาหารทางสายยาง ผลพวงจากฤทธิ์ของยาทำให้เขาอาเจียนเบื่ออาหารรู้สึกเหม็นไปหมดมีไข้อ่อนๆและจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่ให้เคมีบำบัดหลังจากฉีดยาชุดเล็กเสร็จแล้ว ล่าสุดคุณหมอนัดให้ฉีดยาคีโมชุดใหญ่แต่ครั้งนี้ต้องนอนโรงพยาบาล ต้องทนทุกข์ทรมานรับผลจากกรรมที่ทำทำให้เขาได้รู้ว่าเวรกรรมมีจริงและมันก็ส่งผลมาตอบกลับเขาอย่างทันตา บางครั้งเขาก็คิดอยากจะฆ่าตัวตายเพื่อให้พ้นไปจากความทุกข์แต่ก็กลัวว่าจะยิ่งเป็นการเพิ่มบาปกรรมให้กับตัวเองเพราะในทางพุทธศาสนากล่าวไว้ว่าการฆ่าเป็นบาปโดยเฉพาะการฆ่าตัวเองเป็นบาปหนักทำให้เขาไม่กล้าจะทำ เขาได้เข้าวัดไปพบพระรูปหนึ่งซึ่งก็ได้ให้สติบอกให้เขาพยายามตั้งหน้าสร้างแต่กรรมดีสร้างบุญกุศล เพื่อช่วยให้บาปกรรมความผิดนั้นบรรเทาเบาบางลงบ้าง แต่เมื่อใดก็ตามถ้าประมาทมีทีท่าว่าจะลืมนึกถึงบาปกรรมที่เคยทำเอาไว้อาการของมะเร็งก็จะกำเริบ อาการคัดจมูกหายใจไม่ออกร่างกายไม่ปกติเหมือนข้างในร้อนอยู่ตลอดน้ำลายแห้งมาก ไม่มีน้ำลายรู้สึกขมในคอพูดมากไม่ได้ปากจะติดอ้าไม่ออกจากผิวมันกลายเป็นผิวแห้งและจะเป็นมากโดยเฉพาะที่หน้าและฝ่ามือ ทำให้เจ็บปวดปวดแสบปวดร้อนทุกทรมานขึ้นมาทันทีเหมือนกับถูกเปลวไฟแผดเผา เป็นสัญญาณเตือนภัยทุกครั้งไป คุณธงชัยได้เข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและได้อธิษฐานจิตเอาไว้ว่า ถ้าหายป่วยจะบวชเป็นการทำบุญไถ่บาปอุทิศส่งกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและบูชาคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปตลอดชีวิต กรรมบันดาลตอนนายสิงห์เสียคน เรื่องโดยคุณวรรณศิลป์ คุณวรรณศิลป์เริ่มเรื่องว่า นายสิงห์มีอาชีพเป็นขโมยและรับจ้างค้านับตั้งแต่เข้าวัยรุ่นมาแกได้คบกับคนที่เป็นนักเลงทั้งนั้น ตอนสมัยเป็นเด็กแกก็เป็นคนดีเพราะพ่อแม่และญาติพี่น้องไม่มีใครเคยเป็นนักเลง จึงมิได้ถูกอบรมสั่งสอนมาทางนี้แกก็เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาเหมือนอย่างลูกชาวบ้านเขาทั่วๆไป แต่พอออกจากโรงเรียนพ้นเกณฑ์บังคับแล้วแกก็เริ่มคบเพื่อนวัยรุ่นที่เป็นนักเลงทางลักทางขโมยทั้งนั้นเมื่อเห็นมีรายได้จากการขโมยหลายครั้งเข้า และเจ้าของจับไม่ได้ก็ยามใจใหญ่ ยิ่งกำเริบการกระทำขึ้นทุกทีเมื่อหลายครั้งเข้าผลของกรรมก็ตามทัน ครั้งแรกขโมยจักรยานเจ้าของก็จับได้จึงส่งตัวให้ตำรวจ พ่อแม่รู้เข้าจึงวิ่งเต้นขอร้องให้ปล่อยตัวรับรองจะไม่ให้เป็นขโมยอีกต่อไป ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เห็นใจเพราะเห็นพ่อแม่ก็ยากจนแต่ขอให้คืนจักรยานนั้นให้แก่เจ้าของเขาก็แล้วกัน แต่กว่าจะเอาคืนมาได้เพราะได้นำไปขายเสียแล้วพ่อแม่ต้องตามไปไถ่ถอนคืนมาให้กับเจ้าของเขา ฝ่ายนายสิงห์เมื่อเห็นว่าพ่อแม่เข้าถึงตำรวจพูดกันได้หรือช่วยตัวเองได้หารู้เหตุผลไม่ยิ่งกำเริบในการกระทำขึ้นอีกเป็นการใหญ่ พ่อแม่ก็สั่งสอนไม่ได้แกคิดว่าหากมีการจับได้อีกพ่อแม่ก็คงจะไปขอกับตำรวจได้อีกอะไรทำนองนั้น คราวนี้เริ่มขโมยสิ่งของใหญ่ขึ้นตามวัยของแก ครั้งหนึ่งได้มีเพื่อนรุ่นพี่มาชวนไปขโมยควายตามห้างนาตอนนั้นแกยังไม่เคยทำเพื่อนเพื่อนจึงให้คอยอยู่ดูต้นทางก่อน คอยดูเจ้าของควายว่าเขาจะตื่นรู้ตัวหรือเปล่าหากได้ยินเสียงเจ้าของควายผิดสังเกตขึ้นก็ให้สัญญาณทันทีโดยการเป่าปากทำสัญญาณแล้วจะได้พากันวิ่งหนีทัน ครั้งแรกชวนกันไปขโมยควายที่ห้างนาตะห่วงก่อน และก่อนจะไปขโมยก็แอบไปดูคอกควายก่อนว่าเขาจะทำคอกไว้ที่ไหน เมื่อรู้ที่อยู่ของควายแล้วจึงซื้อเหล้ามาดื่มเพื่อย้อมใจกันให้กล้าก่อน แต่ก็ไม่มีเงินซื้อต้องอาศัยเซ็นเขาไว้ก่อนคิดว่าหากขโมยควายไปได้แล้วจะมาจ่ายทีหลัง ฝ่ายเจ้าของเหล้าก็ไม่ค่อยให้เหมือนกันเพราะรู้ไส้มันอยู่ว่า เวลามาเอานี้ง่ายจังพอถึงเวลาจ่ายตังเข้าหน้าแดงเสียงดังแสนยากแต่ก็ขัดมันไม่ได้กลัวอิทธิพลนักเลงของมันเหมือนกันจึงให้มา เมื่อดื่มเหล้ากันพอมึนๆแล้วจึงวางแผนพากันไป3 คนด้วยกันให้2 ใน 3 คนเปิดประตูคอกควายเข้าไปแก้เชือกส่วนนายสิงห์ก็เป็นยามคอยอยู่ที่ประตูตามหน้าที่ที่เพื่อนให้ทำ คืนนั้นปรากฏว่าขโมยควายมาได้2 ตัว ตัวหนึ่งนำไปขายอีกตัวฆ่าที่ในป่าใกล้ๆกับนาแถวนั้นเอง ฝ่ายนายห่วงพอเห็นควายหายไป2ตัวก็ชวนเพื่อนออกติดตามหา ทีแรกนายห่วงแกเข้าใจว่าควายอาจจะแหกคอกออกไปอะไรทำนองนั้นเผอิญไปแวะห้างนาอีกห้างหนึ่งเขาชวนกินข้าวกับลาบเนื้อพอดีแกก็กำลังตามหาควายอยู่แล้วจึงถามไปถามมาก็ได้ความว่า เนื้อที่ลาบกินกันนี้เป็นเนื้อของนายสิงห์นำมาขายให้แก ค่าตกหุ้นเมื่อวานนี้เองแกมาชวนก็เลยเอาหุ้นหนึ่ง นายห่วงผู้เป็นเจ้าของควายเกิดสงสัยขึ้นเพราะควายของแกเองก็หายมาเมื่อวานนี้เช่นกัน สืบไปสืบมาก็มีคนพาไปดูเขาดูหนัง นายห่วงแกก็จำได้ว่าเป็นควายของแกจริงจึงไปแจ้งตำรวจให้มาทำการสอบสวน ทีแรกนายสิงห์ก็ปฏิเสธหาว่าซื้อมาจากที่อื่นมาทำอะไรทำนองนั้น แต่นายห่วงเป็นเจ้าของควายจำได้ว่ามีลักษณะเช่นเขาหรือขวัญอยู่ตรงนั้นตรงนี้ เอาตั๋วควายออกมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูเสียด้วยนายสิงห์ก็เลยจำเป็นต้องรับสารภาพส่งฟ้องศาลจำคุกเสีย2 ปี เมื่อนายสิงห์พ้นโทษจำคุกมาแล้วแทนที่แกจะเข็ดหลังจากเสียอิสรภาพมา2 ปีเต็มๆแกกลับคิดไม่กลัวคุกกลัวตารางขึ้นมาอีก คิดว่าติดคุกก็ได้กินข้าวไม่ต้องซื้อต้องหาหลวงเลี้ยงสบายดีได้ทั้งประสบการณ์เสียอีกโทษเพียงขโมยควายเขาไม่ฆ่าตายหรอกว่าอย่างนั้น แกยังแค้นใจที่ติดคุกเพราะควายตาห่วงต่อมาก็เลยชวนเพื่อนไปปล้นเอาควายที่เหลือจนหมดคอกแต่คราวนี้ทั้งฆ่าเจ้าของควายเสียด้วยเสียควายไปทั้งหมด5 ตัวหมดคอกแถมตัวเองก็ตายอีกและก่อนจะตายนายห่วงก็สั่งเมียไว้ว่า ไอ้สิงห์ยิงเรานะบอกลูกด้วย คราวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกทำการสอบสวนไม่ได้ตัวคนร้ายทั้งที่นายห่วงได้สั่งเมียไว้ก็ไม่กล้าบอกเพราะกลัวอิทธิพลของพวกนักเลงจะมาฆ่าเอาจำเป็นต้องอดทนเอาไว้คิดว่าคนตายแล้วก็แล้วไปเอาคนเป็นไว้ดีกว่าขืนออกปากบอกไปมันจะมาฆ่าล้างโคตรเอาก็ได้อะไรทำนองนั้น เมียของนายห่วงคิดกลัวไปต่างๆนานาก็เลยไม่กล้าปริปากออกบอกเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด เมื่อนายสิงห์กับเพื่อนๆเอาควายไปขายแล้วก็มาซื้อรถปิกอัพกลางเก่ากลางใหม่คันหนึ่งเพื่อจะมาใช้บรรทุกควายที่ขโมยได้ มาคราวนี้เล่นเป็นคันรถเลยใครจะมาขวางหน้าเป็นข้าดะไปทั้งนั้นหรือหากไม่ได้ควายปล้นจี้ทรัพย์ก็เอาทั้งนั้นมีเพื่อน 4-5 คนด้วยกันต่อมาคืนวันหนึ่งพากันไปปล้นควายที่บ้านหนึ่งข้างทุ่งนาได้ควายมา3 ตัวด้วยกันเป็นควายลูกแง่ตัวหนึ่งเมียนายสิงห์รู้เข้าสงสารลูกของมันก็บอกว่า ควายแม่ตัวนี้เอาไปคืนให้เจ้าของเขาเถอะสงสารลูกของมันนายสิงห์แกก็ไม่ยอมแต่ตัวลูกแง่ก็ยังไม่ขายหรือฆ่าทันที เอาไปให้คนเลี้ยงไว้ก่อนลูกโตขึ้นแล้วค่อยขาย บางตัวไม่ขายฆ่าเสียเองก็มีใครจะรู้เห็นเป็นไม่ได้ตายลูกเดียวใครๆต่างก็กลัวตายไม่กล้าไปแจ้งตำรวจมาจับอีกก็เลยปล่อยให้แกทำไปตามเรื่องของแก ผลสุดท้ายก็โดนเจ้าของควายมือดีเข้ายิงแกขาหักไปข้างหนึ่งถึงกระนั้นแกก็ยังไม่ยอมพอขาหายแล้วแกก็ยังเดินได้แต่คราวนี้ขโมยควายลำบากเพราะขาพิการเสียแล้ว ตั้งแต่นั้นมาก็เลยรับจ้างฆ่าคนอย่างเดียวโดยอาศัยรถเป็นพาหนะเพราะขาไม่คล่องแคล่วดังกล่าวแล้ว รายสุดท้ายล่าสุดใกล้จะถึงจุดจบชีวิตของแก ข้าพเจ้าเคยประสบมาต่อหน้าต่อตาคือแกตามฆ่าคนขายของตอนกลับจากตลาดตอนเช้า เมื่อเห็นเขาขายของเสร็จแล้วแกก็เข้าตีสนิทขึ้นนั่งรถชวนคุยมาตลอดทาง ตอนกลับบ้านพอเห็นปลอดคนแกก็ถอดปืนที่เหน็บไว้ที่เอวออกมาจ่อเข้าที่กลางหลัง แล้วก็ซัดเปรี้ยงสามนัดซ้อนผู้ตายยังไม่สิ้นใจทันทีกระสุนของแกหมดเสียก่อนจึงลงจากรถเอาก้อนหินทุบศีรษะผู้ตายอีก 2-3 ครั้งแล้วคนนั้นก็ขาดใจตายไปในที่สุด ต่อมาวันหนึ่งมีงานวัดมีการจัดมวยเพื่อหารายได้เข้าวัดฝ่ายนายสิงห์ก็แต่งตัวออกจากบ้านไปเพื่อหวังจะไปดูมวยพอถึงวงไฮโลแกก็แวะเล่นไฮโลเสียก่อนแล้วค่อยไปดูมวย ขณะที่แกกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการเล่นนั้นก็มีนายหวังลูกชายตาห่วงที่ตายเพราะถูกปล้นควายเมื่อคราวก่อน แต่ตอนนั้นนายหวังยังเด็กอยู่ไม่กล้าแสดงออกแต่อย่างใดแต่ก็มีความอาฆาตอยู่ตลอดมา คิดว่าหากได้โอกาสเมื่อใดถ้ากูใหญ่โตขึ้นมึงจะต้องตายอย่างหมากลางถนนแน่เพราะมึงฆ่าพ่อกู พอนายหวังเห็นนายสิงห์กำลังเพลิดเพลินอยู่กับการเล่นไฮโลอยู่นั้นก็กลับบ้านมาปืนเหน็บเอวซ่อนไว้อย่างมิดชิดทำทีเข้าไปในวงไฮโลแกล้งเล่นกับเขาไปอย่างนั้นเอง แต่ส่วนลึกของหัวใจคิดฆ่านายสิงห์อยู่ตลอดเวลาพอวงการพนันเลิกนายสิงห์ก็เผลอ นายหวังเห็นได้โอกาสก็กระหน่ำยิงด้านหลังเปรี้ยงเปรี้ยงสองนัดซ้อนระยะเผาขน ตอนที่นายสิงห์กำลังถ่ายเบาเป็นเป้าอย่างดีนายสิงห์ก็ล้มลงขาดใจตายทันที ชีวิตของแกก็มาถึงจุดจบกับลูกชายในห่วงตรงนี้เองสมกับความตั้งใจของนายหวังซึ่งอาฆาตเข้าไว้ เพราะที่แค้นใจที่ฆ่าพ่อของแก แกจึงมาแค้นให้พ่อให้ตายไปตามกันเสียและขอให้วิญญาณของพ่อจงฆ่ามันในปรโลกเบื้องหน้าอีก เพราะเวรย่อมจองเวรกันทุกภพทุกชาติไปไม่มีสิ้นสุดเวรจะสิ้นสุดลงได้ก็เพราะการไม่จองเวรตอบดังพระบาลีว่า ณหิเวรานะเวรานิ เวรย่อมสงบระงับด้วยการไม่มี เวรจะสงบระงับด้วยการไม่กระทำเวรตอบ ดังเรื่องของนายสิงห์ซึ่งเป็นผู้ก่อเวรก็เป็นอันว่าสิ้นชื่อตั้งแต่บัดนั้นมา สมกับคำที่ว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว